สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้จะมีของสวยๆชิ้นไหนที่ถูกใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
แหวนดอกบัวนพรัตน์ยอดเพชรลูกโลกเรือนทองลงยานะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ลงยา ประดับด้วยนพรัตน์เพชรซีกลูกโลกนะครับ แบบไม่รองซับ ขนาดหน้าเพชรเนี่ยประมาณ 15 ตังค์ น้ำหนักรวม 9.45 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 27,500 บาท สวยเหลือเกินนะฮะสำหรับแหวนวงนี้พี่ๆดูที่ดีเทลนะครับ รายละเอียดของชิ้นงาน ตัวเรือนเป็นเรือนพุ่มดอกบัว แล้วก็จะใช้เทคนิคการลงยาโดยรอบนะครับ ส่วนตัวนพรัตน์เนี่ยได้พลอยที่สวยสีฉ่ำ แล้วก็ตัวเพชรลูกโลกแวววาว แล้วก็ระยิบระยับแบบนี้เลย ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นนิ้ว ก็จะใส่เห็นชัดแบบเต็มนิ้วแบบนี้เป็นวงที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วนะครับเหมาะมากๆกับพี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ หรือกำลังมองหาซื้อแหวนนพรัตน์อยู่ วงนี้ตอบโจทย์แน่นอน กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กำไลไหมทองเกาะทองคำลายดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 90% นำมาเกาะไหมทอง น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 64.32 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ 5.3 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 65,000 บาท คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รายละเอียดและความสวยงามโดยรวมกันก่อน กำไลไหมทองนะครับ เส้นไหมชัด แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีมากๆ นำมาเกาะกับตัวทองคำพี่ๆดูลายเขาจะทำเป็นลายดอกพิกุลนะครับ สวยงาม ลวดลายของเขาเนี่ยละเอียด แล้วก็มือหนึ่งนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยสั่งทำพิเศษ ซึ่งการสั่งทำแบบนี้นะคะ ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญ มีฝีมือ และที่สำคัญเลย แพงสำหรับการสั่งทำนะครับ อันนี้ถือว่าพี่ๆนะครับที่จะเป็นเจ้าของท่านต่อไปเนี่ยได้ประโยชน์แบบเต็มๆเลย ชิ้นงานสวยละเอียดละออ ทองที่นำมาเกาะนะครับ แน่นหนาทองเยอะ แล้วก็งานของเขาเนี่ยเรียบร้อย สวยงามจริงๆครับ ไหมทองอย่างที่พี่ๆหลายท่านทราบว่าเป็นอัญมณีนะครับ แห่งโชคลาภแล้วก็ความโชคดีต่างๆ ชิ้นนี้งานสวยสมบูรณ์ ใส่ยังไงก็ดูดี ใส่เต็มข้อมือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆโอกาสทุกๆกิจกรรมเลย งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาทีนะครับ และก็เป็นงานที่มีความละเอียดสมบูรณ์มากๆ CF ได้เลยครับ แหวนเพชรบาเก็ตแถวประดับเพชรกลมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 3 กะรัต น้ำหนักรวมนะครับ 10.03 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขายเพียง 48,500 บาท คุ้มมากๆ ทั้งในเรื่องของราคานะครับที่ถูกแล้วก็คุ้มแล้ว ดีไซน์เนี่ยยังดีอีกด้วย พี่ๆดูที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ ด้านหน้าเพชรเนี่ยเขาใช้เพชรเหลี่ยมบาเก็ตนะครับ ขาวเล่นไฟแล้วก็ตำหนิน้อยมาประดับเรียงเป็นแถว แล้วก็ตัดสลับกับตัวเพชรกลมซึ่งขาวแล้วก็เล่นไฟระยิบระยับเช่นเดียวกัน งานฝังประณีตแล้วก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยดีครับ ส่วนก้านแหวนตัวเรือนมีคุณภาพก้านแหวนแน่นหนานะครับ ไม่บอบบาง เหมาะมากๆกับการที่จะเป็นแหวนที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน ใส่ติดนิ้วใส่ลืมไปเลยสำหรับแหวนวงนี้ ความเล่นไฟระยิบระยับของเขายืนหนึ่งมากๆ พี่ๆที่รักแล้วก็เลิฟงานจิวเวลรี่แบบนี้ โดยเฉพาะงานเพชรเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นเพชรที่มีดีไซน์แตกต่างนะครับ ทำเพิ่มดีไซน์เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวเรา วงนี้น่า CF มากๆ กดจองมาเลยครับ แหวนสัตบงกฎทองคำนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 95% น้ำหนักรวม 7.62 กรัม ขนาดแหวน 60 ราคาขาย 18,500 บาท งานทองชิ้นนี้นะคะ เป็นงานทองที่แตกต่างจากงานทองโดยทั่วไป เป็นทองที่ใช้ฝีมือนะครับ แล้วก็ความประณีตขึ้นรูปเป็นดอกบัวสัตบงกฎ งานแบบนี้ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญแล้วก็มีความละเอียดครับ ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี ดอก บัวสัตบงกฎนะครับ ก็คือไม่บุบบี้ ความละเอียดอ่อนหวานของเขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบนะครับ งานทองคำโดยเฉพาะงานทองคำลายโบราณลายสวยๆแบบนี้ ชิ้นนี้น่าซื้อน่ามีไว้ใช้ ประยุกต์ใช้ได้นะครับ กับทุกๆโอกาสใส่ได้กับทุกๆชุด งานทองลายสวยๆ ใส่ยังไงก็สวย CF นะครับ แหวนหยกอานม้าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยหยกพม่านะครับ Jadeite Type A แล้วก็ประดับเพชร 24 เม็ดรวม 48 ตังค์ น้ำหนักรวม 4.70 กรัม ขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 19,500 บาท งานน่ารักเก๋นะครับ ด้วยดีไซน์แล้วก็ความสวยงามของตัวหยก หยกนะครับจะเจียระไนนะครับ รูปทรงอานม้า สีสวยแล้วก็ประดับตัดขอบด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟ ดูการฉลุลายของตัวเรือนสิครับ เท่มากๆ เก๋มากๆเลย แหวนวงนี้นะครับ เหมาะมากๆกับการใช้งานได้บ่อยๆ เพราะว่ารูปทรงของเขา จะใส่ค่อนข้างสบายไม่เกี่ยวเสื้อผ้านะครับ นอกจากจะได้ ตัวเรือนนะครับ ดีไซน์เก๋ๆแล้วยังได้ราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มมากๆ หยกอานม้านะครับ ใส่เอาเคสเรียกโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน CF ได้เลยนะครับ แหวนทับทิมสยามลายเกลียวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็เพชร 29 เม็ด รวม 32 ตังค์ น้ำหนักรวม 7.17 กรัม ขนาดแหวน 55 ราคาขาย 23,500 บาท เป็นอีกหนึ่งงานแหวนทับทิมสยามนะครับ ที่น่าซื้อ น่าใช้นะครับ ราคาไม่สูงจนเกินไป ราคาเบาๆ มีให้กับพี่ๆได้เลือกนะครับ ไว้ครอบครองกัน ตัวชิ้นงานนะครับ ดีไซน์สวยด้วยตัวลักษณะของการใช้ พลอยเจียระไนเหลี่ยมมาจัดเรียงแบบฝังสอดนะครับ งานฝังเรียบร้อย แล้วก็ประณีตดี ส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี หน้าแหวนเวลาใส่นะครับ ก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้ พอดิบพอดีนะครับ ดูไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจิ๋วจนเกินไป กำลังกลางๆนะครับ ก็คือกำลังสวย ใช้งานได้กับทุกๆโอกาส รวมถึงการใช้ใส่ทำงานก็ได้ CF ได้เลยนะครับ แหวนเพชรเหลี่ยมแถวลายไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชร รวมทั้งวงในอยู่ที่ 1.30 กะรัต น้ำหนักรวม 5.90 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขายเพียง 29,900 บาท ถูกมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ดีอีกด้วย นอกจากดีไซน์ที่ดีแล้วคุณภาพของตัวเพชรก็ดีด้วย ตัวเพชรทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมขาวระยิบระยับเล่นไฟ ข้างในตำหนิน้อยนะครับ งานฝังประณีตแล้วก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ส่วนตัวก้านแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้ งานดีจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่นะครับ สภาพดี อยากส่งต่อให้กับพี่ๆที่รักงานจิวเวลรี่มากๆ โดยเฉพาะถ้ากำลังมองหาซื้อแหวนเพชรสักวงหนึ่งนะครับ ไว้ใส่ได้ในหลายๆโอกาส ชอบในการใส่ทำงานนะครับ แบบดูเรียบร้อย แต่ก็ดู ให้เพชรเล่นไฟวงนี้นะครับ น่าซื้อเพราะว่า 1 ราคาดี 2 ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็ 3 เพชรดี เพชรเล่นไฟดี วงนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ กับพี่ๆหลายๆท่าน ถ้าชอบแล้วก็รีบกด CF กันเข้ามาได้เลยครับ จี้พระพิฆเนศแกะสลักนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยพระพิฆเนศแกะสลัก เพชร 3 เม็ดรวม 9 ตังน้ำหนักรวม 6.56 กรัม หน้ากว้าง 1.6 คูณ 2.8 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 13,900 บาท งานสวยขนาดประมาณเหรียญ10 น่าบูชามากๆเลยครับ แหวนฉัตร3สีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม 4.69 กรัมขนาดแหวน 51.5 ราคาขายเพียง 12,900 บาท ราคาน่ารักน่าโดนมากๆเลย ชิ้นงานนะคะเป็นงานเก่าแท้ๆ พี่ๆดูยอดฉัตรของเขาเนี่ยหมุนได้แบบนี้เลย เป็นลักษณะของงานเก่ามากๆเลยนะครับ อันนี้ต้นได้มานะคะบ้านคนมาในสภาพเดิมๆเลย พี่ๆที่สะสมงานเก่านะครับ รักในงานเก่าเนี่ยไม่อยากให้พลาดอยากให้มีไว้จริงๆ หน้ากว้างของเขาก็กำลังสวย ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นความประณีตละเอียดในการฝังอัญมณีต่างๆเรียงชิด น่าซื้อน่า CF มากๆครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา ต้นกับนิกนะครับจะหางานสวยๆราคาดีๆมาให้กับพี่ๆนะครับ ได้รับชมแล้วก็มาเป็นเจ้าของกัน อย่าลืมนะครับ ร้านของเราเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าพี่ๆสะดวกนะครับ แล้วก็ว่างมา เรียนเชิญที่หน้าร้าน JJ MALL จตุจักรชั้น 1 ห้อง F20 เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5 โมงครึ่งโดยประมาณ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย